สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปาก็สิพาไปเที่ยวฝั่งลาวเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะสำบายดีบ่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้แนวทางของน้องตุ้มเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะ เด่นที่ศูนย์ค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้า แปดหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองเนาะค่ะ กันเพิ่นก็บอกให้กันเจ็ดศูนย์ สี่สี่ หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ลงคลิปใดเนาะค่ะ ปากับตามแนวทางของเพิ่นมาให้เนาะค่ะ เพิ่นของเพิ่นกับเขามาหลายงวดแล้วเด้ งวดที่แล้วเพิ่นกับเลขในตารางของเพิ่นน่ะก็เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า แต่งวดนี้บ่มันสิฟันโชะโปเชะแตก ปังๆเลยบ่งวดนี้แหม ปาก็ว่าแตกปังๆเด้องวดนี้เนี่ยวันที่มื้อแลงนี่ รับโชครับทรัพย์กันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดปาก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากปาเนาะค่ะเนาะ ปาก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกๆอย่าง เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดเนาะค่ะบ่เจ็บบ่จน รวยๆกันเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนี่ก็ ปังๆกันทุกๆคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ